สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่วัดเนินไร่ครับเรากำลังจะมาไหว้หลวงพ่อทันใจครับ
ครับ
นี่ไงพ่อตู้วางอยู่นั่นพ่อ
สวัสดีครับเราอยู่ที่วัดเนินไร่นะฮะ อยู่หน้าวิหารหลวงพ่อทันใจนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่สกาย เข้าไปไหว้หลวงพ่อทันใจด้านในวิหารนี้นะครับ
ครับเนไม่ได้เสียบปลั๊กเหรอพ่อ
ไหว้เข้าไปไหว้ นี่นะฮะ
เนไม่ได้เสียบปลั๊กเหรอ
หลวงพ่อทันใจวัดเนินไร่ อำเภอแปลงยาวนะครับ
เอาไฟแช็กอะไฟแช็กเอานี่ไงพ่อ
ฮะ อ๋อมีตู้บริจาคด้วยครับ
หลวงพ่อถอดปลั๊กออก
นะครับ พาพี่สกายมาไหว้ อยากมาหลายวันแล้วแต่ไม่ได้พามานะครับ
ไม่อยากหยอดเองพ่อ วันนี้มันเสียงดัง
อ่ะเอาเอาทูบมา ทูบกี่ดอก
อันนี้มันยังไม่หยอดตู้อะไรเนี่ยพ่อมันยังไม่ได้หยอดเนี่ยมันยังไม่ได้หยอด
เอาเดี๋ยวเอาตังค์กับพ่อไปหยอดนะ ให้พี่สกายหยอด ตู้ทำบุญนะฮะ
พ่อครับเนนไม่ได้หยอดหรอพ่อ
ครับ
เนน
อ้าวอันนี้เจ้านายก็มานะฮะ อ้าวเจ้านายหยอดเนน โอ้โหหยอดเหรียญทำบุญกับเนนนะโอ้โหไม่ดังครับไม่ได้เสียบปลั๊ก
หลวงพ่อถอดปลั๊กออก
ครับหลวงพ่อถอดปลั๊กเนนเอาไว้แล้ว นี่นะเจ้านายน้อยฮะ
หน่อย
อ้าวพี่สกายจุดธูปเร็ว
จุดเทียนใหญ่พ่อ
มามา เอาเอาไฟแช็กมาลูกจุดจุดไฟแช็กก็ได้ลูก อ้าวเจ้านายเขย่าเซียมซีดิได้เลขไหน นี่พี่สกายก็ จุดธูปเทียนบูชาหลวงพ่อทันใจนะฮะ อ้าวเจ้านายเขย่ามาสกายเทียนใหญ่เทียนใหญ่ไม่ต้องจุดลูก จุดธูปก็พอแล้วลูกกราบลง เอ้า เอ้า เจ้านายได้เลขอะไรไหมพ่อเลขหนึ่งเร็ว โอ้โห สกายจุดธูปอยู่นู่นนะ เอา ดูสกายกับเจ้านายเขย่าเซียมซีนะฮะ จะได้เลขไหนดูนะ มาชมกันครับ เอาพี่สกายเขย่าให้ออกเขย่าให้ออกอันหนึ่ง โอ้พี่สกายได้แล้วได้หมายเลขอะไร
เลขห้าเลขห้า
ไหน
เลขห้า เลขห้า
โอ้โห เลขห้านะฮะนี่ครับ นี่ครับ เอาเอาไว้ เอาเจ้านายได้เลขอะไรโอ้โหได้เยอะจังฮะ เจ้านายได้หลายเลขมากเลย เอาเดี๋ยวพ่อเอาขึ้นให้ โอเคโอเคจุดแล้วดับให้หลวงพ่อด้วย อันนี้ เป็นทำบุญพระประจำวันเกิดนะฮะ นี่ครับภายในวิหารนี้นะ เอาอะไรเจ้านาย บาทบาทพ่อให้หยอดแล้วไป ดับดับลูกดับให้หลวงพ่อเดี๋ยวหลวงพ่อจะมาปิดวิหารแล้ว เพราะว่า วิหารหลวงพ่อทันใจนี่เคยมีเคยมีโจรมายกเอาตู้ขโมยไปนะฮะ ครับเก่งมากเก่งมากลูก นี่พ่อดูก่อนหลวงพ่ออะไร อันนี้ หลวงพ่อเกลี้ยงนะฮะหลวงพ่อเกลี้ยง อาจจะเป็นเจ้าอาวาสที่วัดเนินไร่นี้นะครับ เอาไป ไปเรากลับบ้านกัน
เอาทำบุญ
มา
ถ้าถ้าทำเกิดทำไม
มามาเราออกมาข้างนอกกันครับ นี่นะครับ
จุดเทียนไว้นี่ก็ได้เหรอ
มาแล้วออกมาข้างนอก
ออกมาข้างนอก
เทียนเทียนเล็กจุดไว้นี่เลยลูก
เดี๋ยว
นี่นะฮะหลวงพ่อทันใจวัดเนินไร่
พ่อยัง
ที่สกายอยากมานะครับ
ว่า พ่อได้ลงคลิปวันนู้นไอ้นะ
อันนี้จะเป็นต้นพยุงนะฮะเนี่ยต้นเขียวๆใหญ่ๆเนี่ยเยอะมากนะ
ท้าวเวสสุวรรณยังไม่มีเออ
ที่วัดเนินไร่ครับมีหลายต้นด้วยกันนะฮะ ทางนู้นก็ใช่นะฮะใช่หมดเลยเอ้า
เดียว
สกายมาสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยขอตัวกลับบ้านเลย อ้าว
สำหรับคลิปนี้ เราก็ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับที่วัดเนินไร่ครับเดี๋ยวเราขอตัวกลับบ้านก่อนฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ
ครับฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ
นั่นไงหลวง